นะครับให้ดูเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครปลูกพันธุ์นี้สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้คือตายง่าย มีโอกาสที่จะตายง่ายกว่าชาวบ้าน
ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะเนี่ย
คือพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมันโตเร็วแต่เนี่ยถ้าปลูกเนี่ยถ้าคุณไม่ได้พันธุ์ที่เป็นพรีไบโอติกเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะตายด้วย โตแล้วก็ตายงั้นมันเป็นพรีไบโอติกมันเลยเชื้อเลยโตดี นะเห็นไหมครับมันเลยยากตรงนี้แหละบางคนเนี่ยซื้อไปปลูกนะตายอยู่นั่นแหละ นะต้องทำใจนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียนะแต่เนี้ยแทบเป็นแทบทุกไอ้นี่เลย ออกอาการทุก
เป็นก้านแดงแล้วเลี้ยงจุลินทรีย์ได้
ตลอด
100% ครับ
นะครับ
อันนี้เป็นความโชคดีของเรานะครับโดยเฉพาะต้นแม่ ทองหลางของเรานี่เป็นสายพันธุ์ก้านแดงแล้วก็มีหนาม นะครับ แล้วเราก็มีอยู่ลักษณะเดียว อันนี้ผมขอใช้คำว่าตามลักษณะที่เรามีนะครับต้นแม่เรามาเป็นอย่างนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือว่าพอเรา เอาต้นแม่ที่เราได้มาเนี่ยมาหมักตัวนี้นะครับเป็นเชื้อดีแล้วเราก็ตั้งข้อสังเกตตามแนวทางของอาจารย์วิโรจน์วิโรจน์พันธ์ท่านให้เช็คแต่ละต้นที่เรามีอยู่ต้นไหนสามารถเพาะเชื้อได้ เราก็จะทำเครื่องหมายไว้นะครับต้นไหนเพาะเชื้อไม่ได้เราก็ถ้า ในอนาคตอาจจะต้องเอาออกนะครับแต่ตอนนี้เราอาจจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นไปก่อนนะครับเรื่องของการบังลมนะครับแต่ตอนนี้นะครับที่เรามีอยู่นะครับเกือบ 200-300 ต้นเนี่ยครับเราเช็คไปแล้วประมาณ 80%
นะทองหลางสองต้นเนาะสองต้นเนี้ย ต้นเนี้ยเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้น
อันนี้เจ้าของสวนนะเขาทดสอบแล้วเลี้ยงไม่ขึ้น
ครับผม ครับผม คือถ้าจะขึ้นก็นานนานมากๆครับ
นะครับก็คือโตช้า
นานมากๆเลย ครับ
คือเลี้ยงแล้วโตช้าเนาะได้คุณสมบัติ ที่โตช้าใช้คำนี้แล้วกัน
ครับโตช้าครับ
ถ้าจะให้โตเร็วเห็นไหมครับข้ามไปฝั่งต้นโน้น
ครับ ครับ
อันนี้แดงมีหนาม คือปกติผมจะอธิบายอย่างนี้ว่าต้นไม้เนี่ยปกติเนี่ยการเกิดหนามเนาะ
คืออะไรครับ อืม
ถ้าเราเป็นพืชเนี่ยพืชจะพัฒนาถ้าเจอพวกกระบองเพชรเนี่ย ใบมันจะลดรูปเป็นหนาม
อ่า
หนามก็จะเป็นกลไกเป็นออร์แกเนลเป็นอวัยวะที่มันพัฒนาต่อ
ครับ
ถ้าเทียบ2ต้นเนี่ยเหมือนตัวเนี้ยมันถูกพัฒนา